And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the
สวัสดีครับก็หายไปหลายวันนะครับสำหรับคลิปการแข่งขัน BCL นะครับคิดถึงกันหรือเปล่าครับมาดูบรรยากาศในรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นที่ 90 นะครับซีซั่นฟรีสไตล์ไม่จำกัดค่าพลังไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับระหว่างคุณเนยพบกับคุณนัทคู่สุดท้ายนัดสุดท้ายครับ
สวัสดีครับ ผม STC เนยฝากเชียร์ด้วยนะครับ ติดตามผลงานที่เพจ Facebook และ YouTube STC เนยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนัทอาวันจากขับ 8E88 ฝากเชียร์ด้วยครับ
รอบแบ่งกลุ่มนะครับกลุ่มละ 4 ทีมนะครับเป็นการแข่งแบบพบกันหมดนะครับเย่าเยือนมินิกรุ๊ปนะครับอันดับที่ 1 และ 2 เข้ารอบต่อไปนะครับ line up ของคุณเนยครับใช้ 4-3-1-2 ผู้รักษาประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์ครับที่เหลือเป็นไอคอนหมดเลยครับคู่เซนเตอร์เป็นบิวอัพทั้งคู่นะครับเปาโลมาลดินีกับฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ครับแบ็กซ้ายอัลฟอนโซเดวิสครับแบ็กขวาใช้เป็นเดนิสเออร์วินนะครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่ามิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนสตีเวนเจอราร์ดกับเดวิดเบคแฮมครับตัวรุกโยฮันคัฟคู่หน้าเป็นมาไม่ใช่มาครับ <laughs> ฟอร์ลันนะครับยืนคู่กับลุมมินิเก้ครับทางด้านคุณนัทนะครับใช้แผนเดียวกันแต่ว่าโค้ชต่างกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นโอลิเวอร์คานครับคู่เซนเตอร์ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์กับโซแคมเบลแบ็กซ้ายแอนดรูโรเบอร์สันครับแบ็กขวาอารอนวานบิซาก้านะครับมิดฟิลด์ตัวรับปาติกเวล่ามิดฟิลด์ตัวกลาง 2 คนใช้เหมือนกันครับเดวิดเบคแฮมกับสตีเวนเจอราร์ดแต่ยืนสลับกันนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกริคาโดกาก้าครับคู่หน้านี่เป็นมาแน่นอนครับมาคัสแรดฟอร์ดกับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับ เอาละครับดูจาก line up แล้วนะครับน่าสนใจตรงที่3ประสานหน้าใช้ต่างกันนะครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณเนยจะเป็นผู้เคลียร์ก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวามากับชุดเสื้อทีมเหย้าของแมนยูนะครับส่วนคุณนัทก็บุกจากขวาไปซ้ายมากับชุดทีมเยือนของแมนยูเปิดลูกนี้ขวาหมับเลยอะโอลิเวอร์คาน แหมบินแล้วคว้าแล้วก็คว้างครับ <laughs> บินคว้าคว้างครับแต่ไม่แม่นนะฮะเล่นบอลต่อไม่ได้นะครับผมฝั่งคุณเนยเก็บบอลได้ต่อครับลูมินิเก้ฟอร์ลันตักมาด้านขวาครับเบคแฮมเก็บไม่อยู่เหมือนกัน ยังตั้งตัวไม่ได้ครับคุณนัทเอาละฮะได้คองบอลบ้างครับกาก้าจ่ายลูกนี้ก็แม่ไม่ถึงกองหน้าครับคุณเนยเก็บบอลกลับไปได้อีกครั้งหนึ่งเจอหลาดดักได้หรือเปล่าแก้ไขได้ครับ เอาละหายใจหายคอแล้วก็ได้คองบอลบ้างครับฝั่งของคุณนัท กาก้าแรดฟอร์ดคืนเอ็มบัปเป้นะครับกาก้าแรดฟอร์ดให้เอ็มบัปเป้ตั้งแล้วหวดลูกนี้1-0ครับโอกาสครั้งแรกก็เป็นประตูไปเลยครับคุณนัทจากคิเลียนเอ็มบัปเป้ ตามกราฟิกตอนแรกเราเห็นเป็น แรดฟอร์ดยืนคู่กับตอเรสนะครับแต่ลงจริงเนี่ยใช้เป็นเอ็มบัปเป้นะครับยืนคู่กับแรดฟอร์ดนะครับ เอาละครับ ของบอลมาจังหวะเดียวได้ประตูเลยนะครับเป็น3ประสานครับกาก้าแรดฟอร์ดแล้วให้ที่เอ็มบัปเป้ แต่งนิดเดียวครับแล้วก็หวดด้วยขวาเข้าไป เอาละครับเป็นคุณนัทนะครับที่ขึ้นนำก่อนนะครับคุณเนยนี่แชมป์เก่า5สมัยนะครับ โดนขึ้นนำก่อนเลยครับจังหวะเคลียร์เอายังไงดีหลุดหรือเปล่าออกมาไวครับแม่โอลิเวอร์คานเหมือนคุณนัทจะบังคับเรียกคานออกมานะฮะ รู้ทันว่าจังหวะแทงทะลุช่องนะครับ ได้บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับบอลอยู่ที่ปาติเกล่าแรดฟอร์ดให้เอ็มบัปเป้จับได้พลิกมาซ้ายไม่มีใครเติมมาจ่ายแหมจะตบคืนให้กับแรดฟอร์ดไม่ได้อ้าวแต่เวลาไปฉกมาได้ครับให้ที่แรดฟอร์ดเบิ้ลต่อเอ็มบัปเป้แต่งยิงเข้าไปอีกแล้ว2-0ครับโอกาส2ครั้งเป็น2ประตูเลยครับคุณนัท แล้วเป็นคนเดิมครับคิเลียนเอ็มบัปเป้ โอ้จังหวะเวียร่าชนกับเวียร่านะครับเวียร่าของคุณเนยเนี่ยจับบอลแล้วมันไม่ได้แตะหลบนะแตะหลบไม่ทันนะครับเวลาของคุณนัทปั๊มบอลมาได้แล้วก็ให้แรดฟอร์ดครับ เสร็จเลยครับแรดฟอร์ดดีดจังหวะเดียวนะครับให้กับเอ็มบัปเป้วิ่งฉีกหนีเบคเคนบาวเออร์มาได้ครับแล้วยิงด้วยขวาครับมุมเดิมเท้าเดิมครับ แล้วก็2-0นะครับผมเอาละ โอกาส2ครั้งได้มา2ประตูครับ20นาทีผ่าน รอบแบ่งกลุ่มแข่งแบบ6นาทีนะครับ จังหวะเขี่ยของคุณเนยครับฟอรันงัดลูกนี้ลูมินิเก้โดนลุม2ครับขวางทางกัน2คนเลยนะครับมีสกรีนให้ด้วย คุณน่าจะทำเกมบุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเอ็มบัปเป้ให้แรดฟอร์ดกาก้ามีกันแค่3คนครับแรดฟอร์ดแรงไปหรือเปล่าอ้าวแต่ว่ากลายเป็นดีครับแรดฟอร์ดไอ้ตรงนี้เอ็มบัปเป้ล้มตัวกวาด มันไม่ถึงครับ ไม่น่าจะถือว่าเป็นการยิงนะครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ เอาบ้างครับคู่หน้าของคุณเนยฟอรัน ลูมินิเก้ม้วนให้คืนฟอรัน วอนวิสก้าหุบมาประกบได้ครับแต่จ่ายขึ้นบอลไม่ดีฮะบอลไปเข้าทางเดวิสให้ตรงนี้ก็แหมเป็น จังหวะล้ำหน้าของฟอรันแต่บอลเข้าทางแคมเบลแล้วนะครับแต่จานเป่าหยุดเกมครับเป็นลูกตั้งเตะฮะ เล่นสั้นโอ้ยเล่นอันตราย <laughs> แต่ยังได้อยู่ครับเบคแฮมเอ็มบัปเป้พักแล้วให้กาก้าคืนเอ็มบัปเป้ข้างในมีรอแล้วครับแรดฟอร์ดถึงหรือเปล่าไม่ถึงแต่แหมเมาดีนี่จะยิงให้ครับไม่ได้ <laughs> บอลออกหลังไปยังดีไม่เข้าประตูตัวเองครับ เดวิดเบคแฮมอยู่ที่บอลครับเรียกเพื่อนมาแต่เปิดไปเสาสองโอ้ยโฉบไม่ถึง <laughs> บอลมันโด่งไปครับแรดฟอร์ดแล้วบอลโค้งออกหลังไปเลยนะฮะ มันแรงแล้วโด่งไปนิดนึงครับ 2-0 ครับยังสกอร์เดิมคุณเนยยังใส่สกอร์ให้ตัวเองไม่ได้ครับนัดแรกโยนครับแหมมันย้อนหลังไปครับติดวาราน แรดฟอร์ดโอ้จ่ายจังหวะเดียวมาถึงกองหน้าเลยครับรอจังหวะชิงครับแรดฟอร์ดกาก้าไปแล้วครับวัยรุ่นปารีสสัปดาห์นี้ฟอร์ม A ด้วยแตะแล้วเย่งลูกเน่เรียบร้อยเลย นี่ <laughs> ฟอร์ม A ต้องหยิบมาใช้แล้วครับ แฮตทริกไปแล้วครับเอ็มบัปเป้เท้าขวา3ลูกเลยหลุดไปนี่สบายบือเลยฮะแตะเข้าขวาแล้วแต่งยิงสบายเลยครับ โอ้ยเป็นสกอร์ที่ คุณนัท แม่นำแชมป์เก่า5สมัยยังคุณเนย3-0ครับ จังหวะใช้ไม่เปลืองจริงๆครับมีโอกาส แล้วไม่ทำให้โอกาสสิ้นเปลืองฮะใส่สกอร์ได้ทั้ง3ครั้งเลยครับเอ็มบัปเป้39 นาทีครับกดไป3เม็ดซัดแฮตทริกไปแล้วครับมาดูจังหวะเคลียร์ของคุณเนยครับ เขี่ยไว้งัดไว้เสียไว้ครับมาจังหวะเขี่ยนี่4ครั้งนะครับรวมจังหวะเขี่ยเริ่มเกมด้วยยังทำอะไรคุณนัทไม่ได้ครับบอลมาถึงเอ็มบัปเป้ให้แรดฟอร์ดจับยาวครับเสร็จเมาดีนี่เลยบอกว่าหวานพี่สิน้องลูมินิเก้ให้ช่องนี้แม่แต่ฟอร์รันวิ่งย้อนหลังมาแล้วนะครับมันเหลื่อมล้ำหน้าไปก็เลยวิ่งย้อนกลับนะครับ ผิดจังหวะกันไปหน่อยฮะ ยังไม่ได้ครับยังไม่ได้ประตูแรกแล้วก็ยังไม่มีโอกาสยิงหรือเปล่าฮะ เพจสุดท้ายของครึ่งแรกครับ ล้ำหน้าครับเอ็มบัปเป้ ฟอร์ม A ด้วยนะเนี่ย เลือกใช้เลยครับช่วงนี้ สัปดาห์นี้นะครับ ทด2 นาทีครับ นอยเออร์เล่นสั้นๆเออร์วิน บอลไหลไปครับได้อีกเพย์หนึ่งฮะได้หรือเปล่าโดนปั๊มเอาไปขโมยมาได้ครับลูมินิเก้ให้โอ้ยไม่เข้าใจกันกับฟอร์รันครับบอมไปก่อนครับโอลิเวอร์คานจบครึ่งแรกครับเป็นฝั่งคุณนัทนะครับมีโอกาสยิง3ครั้งเป็นประตูทั้ง3ครั้งเลยนะโอ้โหโคตรคมฮะ 100% เลยครับส่วนคุณเนยนะครับผมก็ของบอลก็ ดูจะใกล้เคียงกันแต่ยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะฮะฝั่งของคุณเนย มาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยครับไม่มีการปรับแท็กติกไม่มีการเปลี่ยนตัวสำรองนะครับเล่นกันต่อเนื่องเลย จ่ายจังหวะเดียวยังไม่ถึงเหมือนกันครับยังไม่ได้บุกขึ้นมาเลยฮะคุณเนยยังไม่มีโอกาสได้ยิงเลยนะครับผ่านไป45นาทีครึ่งหลังก็ยังเช่นกันเอ็มบัปเป้ตวัดมาจังหวะเดียวแรงไปครับเข้ามือของนอยเออร์ แต่น่าจะเล่นด้วยความกดดันน้อยแหละครับเพราะว่าแหมคะแนนในกลุ่มก็นำโด่งแล้วครับคุณเนยน่าจะเข้ารอบลอยลำนะ ที่เหลือก็ว่ากันที่คุณนัทเลยครับบอลเป็นของคุณเนยครับเวล่ายัดยาวๆให้กับฟอร์รันครับพลิกแล้วให้ที่ลูมินิเก้ครับมีวิ่งสอดกันมา2คนเจอลาด ง้างลูกนี้ติดบล็อกแคมเบลบล็อกอยู่หมับเลยนะฮะแล้วจะสวนทันทีครับบอลมาถึงแรดฟอร์ดแล้วครับเอ็มบัปเป้2-4 3-4ครับเอ็มบัปเป้แรดฟอร์ดให้เบคแฮมเสริมแรงแล้วยังไงแรดฟอร์ดแตะลูกนี้บอลปิ้นวิ่งตามเก็บบอลเอาไม่เล่นต่อครับให้เอ็มบัปเป้เล่นย้อนมาที่แอนดรูว์โรเบิร์ตสันปั้นใหม่ครับมาหน้าหัวกะโหลกครับเบคแฮมปั่นไหมปั่นไหมม้วนไม่ปั่นครับเวล่าให้เจอลาดยังไม่มีช่องยิงไกลครับปั้นใหม่ครับเวล่ายัดไปกาก้าจิ้มต่อเบคแฮมจิ้มต่ออีกทีนึง จะให้เอ็มบัปเป้ครับติดเบคเกนบาวเออร์จ่ายออกบอลยาวมาตรงนี้ถึงกองหน้าแล้วครับฝั่งคุณเนยกดหยุดเกมไว้นานแล้วนะครับแต่บอลยังไม่ตายเอ้า แม่มัวเมอหรือเปล่าเวล่าแย่งบอลจากด้านหลังเลยแรดฟอร์ดหมุนได้ครับหมุนได้แล้วให้กาก้าให้ต่อเอ็มบัปเป้โอ้โหติดเซฟหน่อย ไม่ได้ลูกที่4ครับ เหมือนเล่นบอลอยู่ฝั่งเดียวเลยครับคุณนัทในช่วงครึ่งหลังดูฮะต่อบอลไปต่อบอลมาเล่นเหมือนง่ายเลยครับในกรอบเขตโทษของคุณเนยครับแล้วสุดท้ายเป็นเอ็มบัปเป้คนเดิมนะแต่ยังดีที่ลูกนี้นะครับนอยเออร์เซฟได้ครับ ยังเป็นลูกเตะมุมนะครับแต่ต้องหยุดเกมนะครับมีกฎหยุดเกมไม่นานแล้วแต่บอลไม่ตายนะครับ อ่ะได้หายใจหายคอครับ ช่องตัวสำรองคุณเนยมีทั้งฮาแลนด์ครับแรดฟอร์ดริคาโดกาก้านะครับผมเปลี่ยน3ประสานหน้าครับ เอาละครับ ทีเด็ด3ประสานหน้าครับของคุณเนยแต่ว่าตามอยู่3ลูกนะฮะ เวลาเหลืออีก20นาทีนิดๆครับ ลูกเตะมุมของคุณนัทด้วยครับเปิดไปลูกสูตรครับเจอหลาดแต่งแล้วหวดลูกนี้เข้าไปเลยครับซีวีจี โคตรเหนือครับ ซีเวนเจอหลาดครับยิงยังโหดเลย โอ้ลูกเตะมุมครับลูกสูตรครับเปิดไปหน้าหัวกะโหลกไม่มีใครขวางเลยครับแม่เราแต่งจังหวะเดียวแล้วยิงนี่คือนักเตะในกรอบเขตโทษเพียบเลยนะทั้งสองฝั่งแต่ว่าเจอหลาดยิงรอดหมดเลยครับ ดูมุมนี้อีกทีนึงฮะ หวดมาด้วยความรุนแรงครับ นอยเออร์มองไม่เห็นเลยครับมีตัวบังเยอะโอ้โหแล้วตาดีใจฟ้อนลำครับ <laughs> โอ้โห4-0ครับคุณนัท เหลือเชื่อเลยครับแม่ พอยิงเขาเยอะก็ยิงได้เยอะครับคุณเนยพอเสียเยอะนี่คือแมตช์นี้เสียไป4แล้วครับยังไม่มีทีท่าว่าจะได้สัก1ประตูหรือเปล่า <laughs> เออร์วินครับได้เปิดบ้างแล้วครับได้โขกลูกนี้เหมือนกันบอลเข้าทางแลนฟอร์ดยิงต้องได้แล้วครับลูกซับดับ2แบบนี้เผาขน เอาละครับตีตื้นมาเป็น1-4ครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับตัวสำรองออกไปทางด้านขวานะครับเออร์วินยืนเป็นแบ็คขวานะครับโขกสู้กับแคมเบลครับรุ่นพี่ทีมชาติอังกฤษแล้วก็โดดข้าม <laughs> โอลิเวอร์คาน ดูมุมนี้อีกทีนึงครับ เดนิสเออร์วินครับเปิดด้วยขวาแล้วขึ้นสู้กับแคมเบลได้แรดฟอร์ดไอคอนนี่คือมงดีนะแต่ถ้าเป็นแรดฟอร์ด feature นี่คือไม่ดีเท่าไหร่นะครับแรดฟอร์ดไอคอนนี่คือที่มาที่ไปเขาทำประตูได้จากการมงไงเอาละครับคุณเนยได้มา1ลูกเลยครับแต่จะทันหรือเปล่าครับ1-4ยังเหลืออีก3ลูกในการตีเสมอครับแหมจ่ายสั้นครับฝั่งของคุณนัทก็ส่งแอนดี้โคลงมานะครับ super sub ของใครจะได้ผลแล้วครับใครจะแผงฤทธิ์มากกว่ากันฮาแลนด์ของคุณเนยยังยิงไม่ได้นะครับจะจ่ายตรงนี้ก็จ่ายแรงไปอีกครับเผื่อไปเยอะเลยครับเจอหลาดวิ่งไม่ทัน แอนดี้โค ร่างแมนยูร่างใหม่นะครับก็มี super sub นะครับ เอาละบอลเป็นของคุณนัทอีกครั้งหนึ่งครับเบคแฮมจ่ายยาวๆแอนดี้โคพลิกไม่ได้นะครับหมุนไม่ได้ติดเบคเคนบาวเออร์โอกาสของคุณเนยมาอีกครั้งหนึ่งครับริคาโดกาก้าให้ฮาแลนด์ติดแคมเบลรอดักอยู่แล้วนะครับบิ๊กโซ ฝืนจ่ายแต่ก็ยังแก้ไขได้ครับแอนดี้โคจ่ายปั๊มตรงนี้บอลเข้าทางโยฮันคัฟแตะให้แอนดี้โคติดเออร์วินนะครับ บอลเป็นของคุณเนยครับเออร์ลิงฮาแลนด์มีทางซ้ายก็มีทางขวาก็มีให้ที่แรดฟอร์ดยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ2-4โอ้โห โอ้ยิงเหมือนกลางประตูด้วยแต่โอลิเวอร์คานเซฟไม่ได้นะครับลูกนี้ ฮาแลนด์พักนะครับให้แรดฟอร์ดครับแล้วหวดด้วยซ้ายกลางประตูนะครับเอาละครับเวลาเหมือนจะยังพอมีนะครับ เหลืออีก2ลูกในการตามตีเสมอนะฮะฝั่งคุณเนย หมดจดครับเท้าซ้ายของแรดฟอร์ด ตัวสำรองครับ นี่แหละครับทีเด็ดช่วงท้ายเกมฮะพยายามมีตัวสำรองเด็ดๆไว้นะครับ เหลือเวลาอีกประมาณ5นาทีครับ คุณนัทจะเอายังไงดีจะเน้นเกมรับหรือว่าจะบุกต่อครับ <laughs> บุกต่อมาตรงนี้เสียบอลแล้วครับเป็นบอลของคุณเนยอีกครั้งหนึ่งจะเอาอีกลูกหนึ่งได้หรือเปล่าครับ เวลาก็ช่างมันขออีกหนึ่งลูกก่อนตอนนี้ในหัวใจของเรา <laughs> ฝืนไปหน่อยครับฮาแลนด์โอ้ไถดิน <laughs> แล้วเสียบอลไปเอาแล้วครับทด3นาทีเป็นโอกาสของคุณนัทแล้วครับเจอหลาดขึ้นมาแม่เหมือนจะใช้ skill หรือเปล่าครับช้าไปนิดนึงบอลเข้าทางกาก้าของคุณเนยครับกาก้าจะให้ฮาแลนด์เนี่ยแคมเบลอะโอ้ยได้ครับ ทด3นาทีตอนนี้ครบแล้วบอลอยู่กลางสนามแทงแล้วโอ้ยบอลไม่เลยเส้นลายาอาจารย์ก็เลยเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปนะครับนัดแรกครับคุณเนย2ครับคุณนัท4นะครับ คุณเนยมีโอกาสยิง2ครั้งเป็นประตูทั้ง2ครั้งเลยนะครับคุณนัทยิง5ครั้ง5 5 5 5โอ้โห 55% ครับอ่ะเก็บ3แต้มได้สำเร็จสำหรับคุณนัทนะครับมาดูนัดที่2นะครับทั้งคู่ก็ยังใช้แผนเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวต้องดูว่าจะมีการเปลี่ยนตัวสำรองตรงไหนหรือเปล่านะฮะที่เห็นตรงนี้คุณเนยจะใช้เอ็มบัปเป้บ้างนะครับ เพราะว่าหัวเขียวไงหัวตั้งไงต้องใช้เอ็มบัปเป้อ้าวไม่ใช่ฮะใช้ลุงดีกว่า <laughs> ก็ยังเลือกใช้บริการลุงครับยืนคู่กับมาคัสแรดฟอร์ดครับคู่หน้ายอดนิยมครับ เอาละครับนัดที่2นะครับ ไม่ได้สลับฝั่งกันนะเล่นเหมือนเดิมนะครับแล้วยิงก่อนเลยครับลุงมินิเก้นี่แหละไง สอนให้หลานรู้ครับว่าโลกนี้ต้องผ่านลุงไปก่อน <laughs> เอ็มบัปเป้ไม่ได้ลงครับ ใช้เป็นลุงมินิเก้แล้วจังหวะแรกคุณเนยแหมนัดที่แล้วนี่จังหวะเขี่ย 4-5 ครั้งนะครับผมทำประตูไม่ได้เลยนี่เขี่ยครั้งแรกเข้าไปเลยนะครับ ไหลแล้วยิงแหมสวนทางกับโอลิเวอร์คานครับ เอาละครับคุณเนยขึ้นนำบ้างนะครับ จะมาเอาคืนจากนัดแรกหรือเปล่าครับ ลูมินิเก้แตะไม่แตะเลยครับยิงจังหวะเดียวเลย สงสัยคงเก็บเอ็มบัปเป้ไว้ ช่วงท้ายนะครับทีเด็ด เอาละฮะ คุณนัทเป็นฝ่ายตามหลังบ้างเอาจ่ายแล้วเสียเลยครับ แรดฟอร์ดเจอลาดให้ลูมินิเก้หลุดอีกแล้วครับลุงมินิเก้ไม่ยิงครับให้หลานยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ2-0 ยิง2ครั้งเป็นประตู2ครั้งครับจากมาคัสแรดฟอร์ดครับหลานและลุงคนละลูก มุมนี้ยิงก็ยิงได้นะครับแต่ให้แรดฟอร์ดครับยืนตำแหน่งที่ดีกว่านะครับ ตบกลับมาแล้วเลือกเข้าขวาทางซ้ายของโอลิเวอร์คานครับเรียบร้อยเลย เซนเตอร์2คนนะครับเบคเคนบาวเออร์กับแคมเบลเทไปที่ลูมินิเก้แล้วนะครับ จ่ายย้อนมาที่แรดฟอร์ดก็เลือกได้เลยฮะไปทางด้านขวาเอาละครับ 2-0 ครับ6นาทีจังหวะเคลียร์ของคุณนัทครับจะแก้ไขแก้คืนเอามาได้สักลูกไหมแล้วเสียบอลให้กับลุงอีกแกครับลูมินิเก้ย้อนมาที่โยฮันครับ ออกขวาครับเบคแฮมข้างหน้ามีลูมินิเก้จับได้หมุนพลิกแล้วให้หลานครับแรดฟอร์ดชิปลูกนี้โอ้ หลานกับลุง3-0ครับนี่มาเอาคืนนัด2ใช่ไหมฮะ9นาที3ลูกครับหลุดไป3ครั้งเป็นประตู3ครั้งเลยครับ โอ้โหการประสานงานกันของคู่หูต่างวัยนะครับคู่หูต่างยุคนะฮะลูมินิเก้กับแรดฟอร์ดนี่เป็นคู่หน้ายอดนิยมสุดๆนะฮะ ที่เคยเปิดโหวตไว้ก็เป็นคู่นี้นะฮะ CF ที่ได้รับการโหวตมากที่สุดในเกมนะครับอันดับ1ลูมินิเก้อันดับ2แรดฟอร์ดครับ <laughs> เรามายืนคู่กันแล้วหลายท่านก็นิยมใช้มายืนคู่กันแบบนี้แหละครับ เคลียร์มาอ้าวติดอีกแล้วครับโอ้ เสียบอลอีกแล้วครับคุณนัท 3-4 จังหวะติดฮะ คล้ายๆกันเลยนะเหมือนเปลี่ยนจอยกันเล่นนะครับถ้าเป็น Winning สมัยก่อนนี่น่าจะเปลี่ยนจอยกันเล่นนะผมจอย1จอย2ผมไม่ถนัดจอย2ผมถนัดจอย1 <laughs> จอย1เล่นดีกว่าใช่ไหม <laughs> เอาละครับเป็นโอกาสของคุณนัทครับได้แก้ต่างบ้างครับเอ็มบัปเป้หลุดไม้พลิกสวยครับกิเลียนเอ็มบัปเป้หลุดไปยิงสิครับลูกนี้รออะไรแล้ว1-3ครับเอาละครับได้มา1ลูกจากวัยรุ่นปารีส เอ้ยได้ลงตัวจริง2นัดนะครับเอ็มบัปเป้ของคุณนัทนะแต่คุณเนยยังไม่ใช้นะครับถึงแม้ว่าจะฟิตหัวเขียวก็ตามครับหลุดไปแบบนี้เลือกเลยครับ เลือกไปทางด้านซ้ายของตัวเองนะครับทางด้านขวาของมาเนลนอยเออร์ครับ ดูฮะกระแทกเหลี่ยมกับเบคเคนบาวเออร์แล้วเอาชนะมาได้นะครับ สัปดาห์ไหนเอ็มบัปเป้ฟอร์ม A นี่คือ ฮิตสุดๆครับ เอาละครับ1-3ครับคุณนัท17 นาที อ้าวแล้วขโมยคืนมาได้อีกแล้วครับโอ้โหจังหวะเขี่ยนี่เสียบอลกันไวนะครับเจอราร์ดให้ได้นะครับเอ็มบัปเป้ให้แรดฟอร์ดรอจังหวะพลิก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 แล้วยิงลูกนี้ 2-3ครับเอาแล้วครับ comeback หรือเปล่า comeback กลับมาแล้ว โอ้ยจังหวะเขี่ยและเสียไวครับคุณเนยสลับฝั่งกันแล้วครับตอนนี้ไม่รู้ว่าโมเมนตัมจะไปอยู่ทางใครครับ ใครพลาดแล้วเป็นประตูใครพลาดแล้วตุงเลยครับตอนนี้ ดูว่าจ่ายมาเอ็มบัปเป้ คือแรดฟอร์ดบ้างครับแต่หลบเมาดินี่ speed บอลไปแล้วครับแคมเบลแหมมาบล็อกมาสไลด์ไม่ทันแล้วครับแล้วยิงเสาแรกเลยนะครับ ยิงเบียดไปที่เสาแรกเลยครับเอาละฮะ2-3ครับไม่แน่นะฮะ คุณนัทจะโค่นคุณเนยได้ทั้ง2นัดเลยหรือเปล่าครับแต่มาดูจังหวะเขี่ยของคุณเนยก่อนครับโอ้โหให้แล้วไปให้แล้วไปมาเป็นหน้ากระดานเลยครับวิ่งนำทางกันมา 3-4 คนครับแรดฟอร์ดให้ลูมินิเก้หวดโอ้โหไม่ได้ครับกระแทกบันบิสก้ากระเด็นเลยยังเก็บได้อยู่ครับลูมินิเก้ตบเข้าไปด้านในเหมือนฉลับ นักเตะของคุณนัทนะครับแล้วบอลออกหลังไป เป็นลูกเตะมุมครับกระแทกกับวันบิสก้าครับใช้ลูกสูตรแล้วครับ จุดนัดพบที่ทางช้างเผือก <laughs> สูตรทางช้างเผือกครับติดบล็อกของเจอราร์ด ได้เอาไม่ได้เตะมุมฮะ เฮ้ยไม่ได้เตะมุมครับจังหวะสุดท้ายไปโดน ไม่ได้โดนเจอราร์ดออกนะครับ เอาละฮะอ้าวเสียบอลง่ายๆอีกแล้วครับเวียร่าเจอลาดลูมินิเก้หลุดไปแล้วครับไม่มีธงฮะจ่ายย้อนมายิงสวนเลยครับมันย้อนหลังนิดนึงฮะเท้าซ้ายแต่ก็ยังยิงแรงนะครับแรดฟอร์ดขนาดจ่ายบอลย้อนหลังนะครับ ติดเซฟครับ จะเล่นสูตรอีกหรือเปล่าครับเบคแคมโอ้โหไม่เล่นเลยครับเปิดเข้าไปเลยแรดฟอร์ดขึ้น ไม่ได้ครับแล้วเข้าทางวันพิซาก้าเคลียร์ออกมาได้ครับกาก้ายาวๆเลยแรดฟอร์ดเอ็มบัปเป้ครับคู่นี้มาอีกแล้วครับแรดฟอร์ด2-2ครับข้างหน้ามาดักแล้ว <laughs> เบคเกนบาวเออร์มาดักแล้วครับเอ็มบัปเป้ไปไม่ได้จ่ายแรดฟอร์ดทวดยิงโอ้โห ติดเซฟของนอยเออร์ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับ ดูว่าคู่หน้าประสานงานกันแล้วฝั่งคุณเนยก็บังคับเซนเตอร์นะครับเบคเกนบาวเออร์มารอดัก เหมือนชนคานหรือเปล่าครับ โอ้ยภาพหลอกตาเมื่อกี้เหมือนติดเซฟแต่ โอ้โดนมือนะฮะโดนมือนะครับได้แต่มุมนะครับ เล่นลูกสั้นแล้วครับแรดฟอร์ด ม้วนโยกโอ้โหเวล่าครับขโมยได้ เล่นสั้นๆครับเดวิส เบคแฮม เอาละมาถึงกองหน้าแล้วครับ แรดฟอร์ดพลิกไปซ้ายแล้วย้อนมาขวาครับไปได้สวยฮะเลาะริมเส้นไปหยุด ที่เธอ <laughs> ไม่ใช่แล้วเบคแฮมจ่ายตามน้ำแล้ว ไม่ถึงลูมินิเก้ครับเข้ามือของโอลิเวอร์คาน ตอนนี้ต้องการประตูตีเสมอไว้ก่อนนะครับคุณนัทจะจ่ายขึ้นบอลไม่ดีครับเป็นบอลบุกของคุณเนยแต่จ่ายไม่ดีเหมือนกันครับคุณเนยบอลเข้าทางเอ็มบัปเป้ครับแรดฟอร์ดมาดูจังหวะชิงครับได้หรือเปล่าโอ้โหเสียบ แรดฟอร์ดรอจังหวะให้เพื่อนลุกก่อนครับกาก้าไอที่เอ็มบัปเป้กาก้าตวัดต่อ จะเบิ้ลคืนที่เอ็มบัปเป้ครับติดแล้วครับแล้วคุณเนยจะสวนทันทีครับ ลูมินิเก้ซ้ายมีแต่เลือกมาที่โยฮันครับจับบอลสวยครับแล้วให้แรดฟอร์ดข้างในมีลุงรออยู่ครับหลานส่งเปล่าหลานไม่ส่งครับหลานยิงโอ้โห บรรจงปั่นด้วยเท้าซ้ายครับแต่มันติดบล็อกครับถ้าส่งก็กลัวว่าจะติดหรือเปล่าครับ โอ้แล้วทด3นาทีครับ ลูกเตะมุมจะใช้สูตรทางช้างเผือกจังหวะเดียวครับนั่นแหละครับมาตามนัดครับรุมมินิเก้มาตามนัดที่ทางช้างเผือก ลูกที่2ของคาวไฮลุมมินิเก้ครับ โอ้โห เล่นสูตรทางช้างเผือกแต่เล่นจังหวะเดียวเลยนะครับไม่มีจับแต่งเลยนะฮะเบิ้ลไป แล้วลุมมินิเก้ครับ แปรแบบยัดๆเข้าไปครับ แถมไปอีกหนึ่งลูกครับก่อนจบครึ่งแรกครับคุณเนย4-2จากคาวไฮลุมมินิเก้ครับ ดูว่าแปรแบบยัดๆเลยครับ CEO คนก่อนหน้านี้ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับยิง CEO คนปัจจุบันของบาเยิร์นมิวนิกนะครับลูมินิเก้ยิงโอลิเวอร์คานแล้วจบครึ่งแรกไปครับ45นาทีนะครับโอ้ยคุณเนยมีโอกาสยิง6ครั้งเข้ากรอบ6ครั้งเป็นประตู4นะครับผมคุณเนย4ครับคุณนัท2นะครับ เอาละฮะเหมือนจะแก้แค้นได้หรือเปล่าครับคุณเนยจากนัดแรกที่แพ้มานะครับนัด2เหมือนจะเอาคืนแต่ยังไม่จบครับเหลืออีก45นาทีนะครับรูปเกมเปิดแบบนี้เนี่ยไม่แน่นะครับ2ลูกเนี่ยมันดูไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับเกมการเล่นแบบนี้นะครับเปิดเกมลุกเข้าใส่กันเลย เกมครึ่งหลังเริ่มนะครับสลับฝั่งกันเอ็มบัปเป้พลิกไม่ได้ครับ โยฮันครับกำลังมาช่วยเกมรับเลยข้างหน้าก็เลยเหลือ2คนเลยครับเอายังไงดีฮะลุงกับหลานลูมินิเก้หลานไปแล้วครับแต่ลุงไม่ให้ฮะลุง speed บอลไปเองลุงไปเองให้ที่โยฮันครับเลือกมาโอ้โหเมื่อกี้ยังอยู่เกมรับอยู่เลยครับโยฮันครับแล้วเสียบอลไปหวานวิซาก้าให้ฝั่งนี้บ้างครับแรดฟอร์ดเอ็มบัปเป้ก่อนอื่นต้องขออีกหนึ่งลูกก่อนครับเพื่อตีตื้นมาเอ็มบัปเป้พลิกได้ครับให้กากาไม่ถึงครับเวลาดักรออยู่แล้วครับโยฮันครับตวัดทันทีครับแรดฟอร์ดลูมินิเก้โยฮันครับโอ้จ่ายเป็นสามเหลี่ยมครับแรดฟอร์ดอีกทีนึงโอ้เวลามาป้วนเปี้ยนอยู่กับเวลาไม่ยอมให้ไปเวลาเบียดแล้วจ่ายลูกนี้ไปแคบมาจากไหนไม่รู้ยิงโอ้โหเสาแรก ติดเซฟของโอลิเวอร์คานครับ มาสามประสานหน้าจ่ายกันสามเหลี่ยมนะครับแต่ไปแคมสอดมาจากไหนไม่รู้ครับได้ยิงด้วยแล้วก็ได้เตะมุมครับเท้าซ้ายของเดวิสครับเปิดไปเลยไม่ต้องรออะไรโค้งลูกนี้แถว2มีแบบนี้ก็เข้าทางโอ้โหไม่ได้ครับเข้าซ้ายเจอหลาดม้วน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 แต่งครับไอที่เวล่าไม่มีธงครับเปิดเลยครับโค้งลูกนี้แรดฟอร์ดครับ5ประตูต่อ2โอ้แตะแต่งแตะแต่งแล้วเปิดเอาดื้อๆเลยครับเวล่า ดูครับเจอหลาดประคองอยู่นะครับแล้วจ่ายง่ายๆธงไม่ขึ้นนะอยู่ในลายนะครับเวล่าจังหวะจ่ายจาก เจอหลาดให้เวล่านะครับไม่ล้ำนะครับ นี่ครับวิ่งโฉบมาขนาดเส้นนะครับแล้วก็หมุนตัวเปิดด้วยซ้ายแรดฟอร์ดขึ้นคนเดียวครับเน้นๆเลยตอนนี้หนีไปอีกครั้งหนึ่งอีกลูกหนึ่งนะครับคุณเนย5ประตูต่อ2นะครับ โอ้โห จะแก้แค้นจริงๆหรือเปล่าครับเนี่ยแต่ยังไม่จบครับเกมยังไม่จบตอนนี้คุณเนย ต้องส่งเอ็มบัปเป้ลงมาแล้วครับสามประสานหน้าครับเอ็มบัปเป้ เออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็ริคาโดกาก้านะครับสูตรเดิมครับเปลี่ยนสามประสานหน้าครับ คุณนัทก็น่าจะเปลี่ยนชุดเดิมเช่นกันนะครับ จะมีทีเด็ดในช่วงท้ายเกมกันหรือเปล่าครับเหลือเวลาประมาณ30นาทีนะครับในเกมนะแรดฟอร์ดฮาแลนด์แรดฟอร์ด มาที่โยฮันคัฟ เดวิสเก็บไม่ได้ครับโยฮันคัฟไปขโมยมาได้แล้วแรดฟอร์ดให้ต่อเบคแคมทางซ้ายแล้วเปิดด้วยซ้ายโอ้ยเข้าเท้าซ้ายเบคแคมครับเปิดเนี่ยเหมือนจะโด่งแต่ว่านอยเออร์ยังจ้ำสูงครับโดดรับบอลแล้วออกบอลไวเลยครับเดวิสทางซ้าย เจอราร์ดสามประสานหน้าก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับฝั่งของคุณนัทเออร์ลิงฮาแลนด์ครับให้ที่ริคาโดกาก้าโดนประกบ2คนครับ chip and run แต่เปลี่ยนคนครับมงชงแล้วยิงลูกนี้โอ้โห6-2ครับ จากเออร์ลิงฮาแลนด์ครับ สามประสานหน้าครับ ฝากนะครับฝากกาก้านะฮะ เนี่ยฮะ แล้วเป็นฮาแลนด์นะครับมงชงคืนให้กับริคาโดกาก้าครับ ฝากไว้ที่เวล่านะครับกาก้า เนี่ยแล้ว chip and run แต่ว่าจ่ายเป็นฮาแลนด์นะครับไม่ได้จ่ายที่กาก้านะครับมีกองหลังของคุณนัทวิ่งตามกาก้ามาแต่ว่าเลือกจ่ายที่ฮาแลนด์นะครับมงชงมา6-2ครับ ความหวังในการตามตีเสมอนี่น้อยลงทุกทีแล้วฮะคุณนัทแต่เวลายังไม่หมดก็สู้กันต่อไปครับฮาแลนด์จิ้มต่อแรดฟอร์ดไม่ได้ครับติดกาก้าโอ้โหเมื่อกี้ยังยิงประตูได้อยู่เลยครับลงมาช่วยเกมรับด้วย เอ็มบัปเป้เอาละมาอีกแล้วครับเออร์ลิงฮาแลนด์ฮาแลนด์เข้าขวายังไงดียิงซ้ายสิขวาทำไมเอามาตึงตรงตัว <laughs> เข้ามุมไม่พอครับแคมเบลไปเก็บมาได้ครับ บอลถึงแรดฟอร์ด ครับ เบิ้ลฮาแลนด์ยังไงดีเอาไงดีเล่น3คนครับฮาแลนด์ยังไงดีโยฮันครับมาทางขวาเจอราร์ดไม่ถึงครับติดเมาส์ดีนี่แหมผมก็ลุ้นตัวโกงแล้วตอนนี้ <laughs> ยิงประตูเพิ่มได้หรือเปล่าครับแล้วเป็นบอลบุกของคุณเนยมาอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับจ่ายตรงนี้หลุดไหมไม่หลุดครับติดวันวิซากาอย่าให้หลุดครับเพราะตอนนี้แลกกันนัวเนียเลยหมัดต่อหมัดเลยครับตอนนี้ ไปอีกแล้วครับคุณเนยจ่ายติดเวลาครับ ถ้าผ่านกลางสนามไปได้ในโอกาสหลุดสูงนะครับเกมเปิดกันแล้วครับตอนนี้ แลกกันเลยให้รู้แล้วรู้รอดกันไปนะครับจะมีประตูเพิ่มหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับเป็นโอกาสบุกของคุณนัทนะครับโยฮันคัฟให้ฮาแลนด์แต่โอ้ยเมาดินี่ปิ้นมาขโมยแบบพุ่งพรวดมาเลยนะ เป็นบอลของคุณเนยได้บุกบ้างเวล่าช้านะครับแหม่ยังแก้ไขได้ไปที่เออร์วิน เดวิดเบคแฮมข้างในมีกาก้าขอบอลแล้วครับ hole player ยกมือขอบอลแล้วแต่จ่ายเข้าไปข้างในก็ฉลับครับบอลเป็นลูกทุ่มของคุณนัทครับเปลี่ยนตัวกันครบแล้วนะครับ กำลังจะครบ90นาทีครับเป็นจังหวะบุกของคุณเนยฮะทด2นาทีเบคแฮมให้เออร์วินหมดแรงแล้วครับวิ่งไม่ไป <laughs> แต่จ่ายเบอร์ในกาก้าก็แม่แรงออกหลังไปเลย stamina หมดเลยครับเออร์วิน บอมไปอ๋อไม่บอมครับเล่นสั้นไปบอลไปถึงกลางสนามอาจารย์เป่าหมดแน่นอนครับโอ้โหผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับคู่นี้นัดที่2นะครับคุณเนยยิงคืนไปถึง6ครับโอกาสยิง10ครั้งเข้ากรอบ10ครั้งเลยครับเป็นประตู6ครับส่วนคุณนัทนะครับแหมได้2ลูกในนัดนี้นะครับแต่ก็เพียงพอนะครับที่จะกอดคอกันเข้ารอบไปนะครับคุณเนยจบ6นัดนะครับมี15คะแนนนะก็ชนะไป5นัดนะครับแพ้ไป1นัดก็แพ้กับคุณนัทนะครับที่เหลือ ชนะหมดเลยนะครับส่วนคุณนัทนะครับมี12แต้มนะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับของซีซั่นฟรีสไตล์นะครับก็ติดตามรับชมกันต่อนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับเหนื่อยครับสวัสดีครับ